สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาในเกม PUBG Mobile กันนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่น One Man นะครับในด่านลิวิกนะฮะโอเคครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับหากคุณกำลังตามหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะครับ Firstchoii Robux Shop นะครับมีบริการเติมเกมอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจสามารถทักแชทไปที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพจไว้ในทาง description box ให้นะครับ มีคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงกันตรงมุมดีกว่าข้างล่างนี้เลย แล้วค่อยๆเดินไปดีกว่า มากับเราด้วยนะ หาปืนก่อนเลย มันไปลงไหนกันวะเมื่อกี้ แบบว่า โอเคผมรู้ละ มาดิ โอเค อ้อมข้างบนดีกว่า ค่อยๆไล่ไปอันตราย ให้เขาลาดกูวะ โอเค ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะของเพียบเลย ไม่มียาเลยเนี่ย ไม่มียาน้ำให้ผมเลยเหรอ ถามจริงๆ เมื่อกี้จำได้ว่าข้างบนนี้มันมีคนด้วยเอาไง เฮ้ยทำไมปืนผมกดไม่ลงวะ แป๊บนึงนะถ้าผมกดปืนไม่ลงอ่ะความไว gyroscope คูณ4สัก210ก็แล้วกันน่าจะกำลังดีเชื่อผมไม่กล้าเดินเลยว่ะทุกคน แต่เราควรจะไปนี่นะเว้ย เขาเรียกว่า ควรจะไปหายา น้ำอ่ะเลือดเราไม่เต็มตู้นี้มีขายป่าวะ เอา M4 ก่อน ซื้อ M4 แล้วก็ เราขาดอะไรอ่ะ พานท้ายเหรอ เราควรจะเดินไปตามลายเครื่องบินนะคิดว่า ด่านนี้แม่งน่ากลัวมากเลยมันคือมันโล่งมากเลยอะคือคนจะโผล่มาตรงไหนก็ไม่รู้อะ เอ้านี่กูไม่ได้ซื้อดีกว่ามาได้ไงวะ คนเหลือเยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไป ตอนนี้ผมเล่นเป็น90 FPS อยู่นะครับใน iPhone นะ ไม่มีคนไหมเนี่ย ไม่มีปะ ประตูไม่เปิดอ่ะคือด่านนี้ปกติคนเขาขับรถกันเปล่าวะทุกคนหรือว่าเขาเดินกันอ่ะแต่ว่าด่านมันเล็กมากนะ แต่มีรถมันก็ดีนะจริงๆอ่ะแต่ผมขี้เกียจขับไปเลย แบบเราเป็นสายแบบ low class อ่ะแบบเดินขาลากอ่ะเขาเรียกว่าอะไรธุดงค์อะ โอเคได้ยินเสียงละ ขวามือ นิ่งหน่อยนิ่ง เฮ้ย เมื่อกี้มันยิงจากตรงไหนกันนะบ้านเมืองนู้นเหรอ เราใจเย็นๆนะเรารอก็ได้ คือตอนนี้คนมันยิงมาหลายทางมาก นั้นตัวหนึ่ง นั่นก็มี คือเราเล่นวันแมนอ่ะผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปเดินแบบโง่ๆให้เขายิงนะเราต้องเล่นแบบว่าใจเย็นฉลาดฉลาดหน่อยคือตอนเนี้ยผมก็รู้ตัวเองว่าผมก็ไม่ได้ยิงคมเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็แบบต้องแบบเล่นแบบ มีเชิงหน่อยอ่ะ เรา ย้ายที่ดีกว่าเราขึ้นไปยิงข้างบนดีกว่า ไม่ได้เลยนะหิวคิว เกียร์พูดไม่ทันขาดคำเลยว่าแบบ เล่นใจเย็นๆหน่อย อยู่ตรงไหนกันวะ โอเค ได้แล้วก็ไป เชือบ ได้คิวแล้วก็เพ่นนะครับผมยิงแล้วหนีวิถีนินจา โอเค เราว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบ หาที่ซุกหัวนอนก่อน ผมว่าตอนนี้คนน่าจะแคมป์กันเยอะแล้วล่ะ บนเขานี่โคตรอันตรายเลย ซ้ายก็ไม่ชัวร์ว่ามีคนไหม เดี๋ยวเช็คหลังให้ขาดก่อนดีกว่าค่อยวิ่ง เพราะตอนนี้ผมกะจะเอาแชมป์ไงทุกคนผมเลยแบบว่าเอาจริงหน่อยอ่ะแบบเน้นๆหน่อยอะนะ ไม่อยากอัดคลิปหลายรอบแบบเดินๆไปโง่ๆแล้วโดนยิงตายงั้นไม่เอา ต้องเน้นๆหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงใช่ไหมทุกคนพรุ่งนี้ไปลอยกระทงที่ไหนกันครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีคู่ลอยกระทงไปกับผมได้นะไม่ได้ไปลอยนะครับไปเก็บเหรียญ <laughs> จากไหนฮะ จากไหนครับ จากไหนครับบอกผมทีว่าจากไหน ข้างหลังก็มีต้องเอาหลังก่อน โอเค เธอตั้งนาน เราวิ่งขวาดีกว่า ซ้ายมีคนอะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแบบข้างหลังยังมีคนอยู่หรือเปล่าวะ เราอ้อมไกลเลยดีกว่าเอาชัวร์นะ สไนด้วยเหรอสไนในบ้านแน่เลยวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วกู โอ้โห แป้งกองโจรเชี่ย <laughs> ชิบหายอุตส่าห์อ้อมมาโอ้โหเจอคนอีกเย็ดเคโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าผมพลาดเองนะแบบไอ้แค่ดวงไม่ดีอ่ะแต่ว่าเราก็13 คิวก็ถือว่าแบบก็โอเคอยู่นะเอาจริง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วเนาะก็เต็มที่แล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ